ครับ วันนี้ก็จะมา ดูการประดับผ้า ซึ่งเป็น ลายดอกบัวหรือว่าลายลายดอกไม้ที่สวยงาม ซึ่งผ้าก็มีสีสันที่สวยงามด้วย เขาเรียกว่าทำแบบท้องช้าง มีความสวยงาม ซึ่ง การทำก็ ไม่ยากสำหรับผู้ที่ทำ ตาม ซึ่งเราอยากจะ คลี่ดอกยังไงจัดดอกยังไง เราก็จะมาชมการคลี่คลี่ดอก ให้เกิดความสวยงามให้เป็น จิตลักษณะเรามาดูกันนะครับ นี่ก็คือการ จับกีบกุหลาบ นะอันนี้เป็นเป็นตัวข้างในนะ จัดให้เกิดความสวยงาม นะก็ จับมาพับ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  ให้สม่ำเสมอกันแล้วก็ ตกแต่ง อ่านี่ก็เป็นการ จับดอกที่เป็นข้างนอก รอบนอกนะให้ให้เกิดความเสมอกัน นะแล้วก็คลี่ออก ให้ให้เสมอกัน นะทุกๆดอก นะทุกๆดอกที่ที่มันเป็นตัว ตัวนอกนะตัวข้างนอก เพราะว่าตัวกลางก็คือสีชมพู ข้างนอกก็จะเป็นสีฟ้า นะนี่ก็รูปแบบของการจัด ที่อยากจะให้เกิดความสวยงามเราก็จะทำใหญ่สักนิดหน่อย นะถ้าบางทีถ้าทำเล็กก็ดูแล้วมองจากด้านไกลๆก็ไม่เห็นแต่นี่เราก็ ทำให้ดูเป็นกลีบใหญ่นะเกิดเกิดความสวยงามครับอันนี้ก็คือถือว่าสำเร็จนะเราก็จะมาดองมามองดูแบบกว้างๆไกลๆว่าหลังจากเราทำเสร็จแล้วจะมีความสวยงามมากขนาดไหน อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นที่อาสน์สงฆ์นะอาสน์สงฆ์นั่งของพระสงฆ์หรือว่าเป็นสถานที่ ทำงาน นะ นะทำงาน นอกจากนั้นเราจะมาดูกรอบที่การประดับ สมมติว่ามีป้ายนะป้ายต่างๆป้ายประชาสัมพันธ์ หรือว่าโฆษณาอะไรต่างๆนี่แล้วก็ทำเหมือนกัน แต่ว่าก่อให้เกิดความยิ่งใหญ่เรามาดูตัวอย่าง อย่างเช่นวัดแห่งนี้นะท่านก็ถือว่าได้ทำเกิดก่อให้เกิดความสวยงาม ในป้าย ประดับผ้า อันนี้ก็คือ โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรตินะสมเด็จพระเทพ รัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะ ณ วัดโพธิ์ทองบ้านกงกลางตำบลบ้านกงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะเราก็มาดู รูปแบบการจัด นี่เรามา ท่านก็มีการออกแบบลวดลาย ก็คือ เป็นลายดอก นะก็มีสีน้ำเงินสีแดงตัดกัน แล้วก็มีกระถางดอกไม้สวยงามประดับ นะผู้ที่มาทำบุญก็ดีผู้ที่มา ดู มามา ร่วมอนุโมทนาหรือว่าถวายภัตตาหารเช้าทหารเพลก็จะเห็นป้าย เราก็จะไม่ติดป้าย ธรรมดาถ้าติดป้ายธรรมดาคนก็ดูแล้วก็เหมือน ไม่ไม่ก่อให้เกิดความชื่นชมนะเพราะว่ามีการติดป้ายธรรมดาแต่เมื่อมีการ ประดับประดาแล้วก็รู้สึกว่าสวยงามมากนะเราจะมองเห็นว่า เป็นธงทิว เป็นสลับนะสีน้ำเงินกับสีแดง นะก็จะเป็นการ เฉลิมพระเกียรตินะแก่สมเด็จพระเทพด้วยนะในตรงนี้ ก็ถือว่าก่อให้เกิดความสวยงามแล้วก็ นำไปใช้ในการปฏิบัติในการ ผูกผ้านะก่อให้เกิด ความสวยงามมอง มาจากไกลๆ ก็จะเห็นความสวยงามในตรงนี้ นะถือว่า เป็นหน้าเป็นตา ของ ของวัดนะของสถานที่ นะก็ถือว่า สวยสวยสวยงามมากนะจากป้ายที่เราทำก็ดีจากการประดับประดาก็ดี นะก็จะเห็น ว่าในแต่ละจุด ประดับประดายังไงมีกระถางดอกไม้ แล้วก็เอามาใช้เกิดประโยชน์ นะก็ถือว่ารูปแบบการประดับผ้าอีกรูปแบบหนึ่ง นะให้ท่านได้ชมหรือนำไปใช้นะก็ถือโอกาสติดตามต่อไปนะเผื่อที่จะ มีอีกหลายรูปแบบที่จะให้ท่านชม นะก็ขอขอบคุณ